สวัสดีครับ เปเป้ละลายพันธุ์ กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็พามานอกสถานที่อีกแล้ว วันนี้มีน้ำหอมสไตล์ dark dark เข้มๆตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งก็เป็นน้ำหอมของเซเลบริตี้ชื่อดังเนาะ เป็นดาราฮอลลีวูดของ Antonio Banderas นั่นเอง วันนี้เราพูดถึงน้ำหอมใน ในแบรนด์ของ อ่า Antonio Banderas ในรุ่น ในรุ่นรุ่นหนึ่งซึ่งมีความโด่งดังมาก แล้วก็มีความเนียบของกลิ่น นั่นก็คือรุ่นตัวนี้นั่นเอง ให้ดูที่กล่องก่อน Presentation ของมัน เห็นไหม ก็คือรุ่น Seduction Black for Men นั่นเอง ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนาะ ข้างหลังกล่องก็จะมีรูปของ Celebrity <laughs> หรือดาราฮอลลีวูดคนนี้ก็คือ Antonio Banderas ถ้าเกิดใครเคยชมภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็จะต้องรู้จักดีแน่ๆเนาะ เป็นดารารุ่นพ่อแล้ว <laughs> นะ อันนี้เรามาดูที่ขวดของน้ำหอม คือแรกๆที่ได้มาเนี่ยคือผมรู้สึกว่ามัน มันเหมือนจะไม่ใช่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เพราะขวดมันดูเล็กๆอะไรเงี้ยครับ ขวด ขวดของเขามันจะมีความคล้ายคลึงกับขวดของ อ่า Miss Dior เนาะ ของ Christian Dior อะไรพวกเนี้ยในตระกูล Bloom Bloom อ่า Blooming Bouquet อะไรพวกเนี้ย Absolute Blooming หรือพวก อ่า Miss Dior Eau de Parfum อะไรพวกนั้น ขวดจะคล้ายๆกัน <laughs> เนาะ ก็เอามาประยุกต์ใช้ในแบรนด์ของ Antonio Banderas เนาะ ใต้ขวดก็นะ มีเป็นแบบลูกเล่น เป็นลายๆ สี่เหลี่ยมจัตุรัส อะไรแบบนี้ครับ เนาะ ขวดก็เล่นโทนสีแบบสีออกแนว dark ๆหน่อย สีเทาดำอะไรแบบนี้ครับ คือพื้นผิวสัมผัสของบริเวณขวด บริเวณที่เป็นส่วนด้านกว้างเนี่ย กลับไม่มีแบรนด์ประทับอยู่ แต่แบรนด์จะมาอยู่ด้านมุมด้านข้างอย่างเงี้ยครับ คือไม่แน่ใจว่าเห็นไหม แต่ว่า Seduction Black ประมาณนี้ Seduction in Black นะครับ อ่ะ ทีนี้ที่หัวของสเปรย์ที่แคปของมัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ หัวฉีดสเปรย์ก็จะอยู่อย่างนี้ มันจะมีความเอียงกับทางด้านนี้ นี่ผมแกะออกมาคือมันหันหัวไปทางด้านนี้เนาะ ก็เข้าใจว่าคงจะให้เห็นว่า เออ ด้านหน้าของมันคือด้านนี้เนาะ ลองให้ดู projection อ่า หมายถึงการทำงานของหัวฉีดสเปรย์ ผมชอบคล้ายๆ Christian Dior อยู่ประมาณหนึ่ง คือ control ง่ายครับ คือให้เป็นฝอยๆละอองก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ทีนี้ถ้าจะมาพูดกันถึงในเรื่อง อ่า ความเหมาะ เหมาะกับน้ำหอมตัวนี้หมายถึงว่าในเรื่องของใครที่เหมาะกับ Seduction in Black ตัวนี้นะครับ สำหรับ Antonio Banderas คือถ้าผมจะมองก็คือ อารมณ์มันก็คงจะคล้ายๆกับ เอ่อ ผู้ชายในมาดของ ของ อ่า Giorgio Armani Code คือจริงๆพยายามที่จะไม่ ไม่นำมันมาเปรียบเทียบกันในความเหมือนหรือคล้ายกันของกลิ่น แต่เนื่องจาก มันหนีกันไม่รอดเนาะ คือโดย โดยส่วนตัวเนี่ย คืออาจจะไม่ได้มี Armani Code ไว้ใช้ เป็นประจำเนาะ แต่อย่างที่บอกไปคือผมก็มี Vial อยู่สอง มีอยู่สองชิ้นเนาะ ก็ รู้สึกครับว่ามัน มันนึกให้ถึง ทีนี้ถ้าเกิดจะมอง มองให้ ให้ได้ว่ามันเหมาะกับใครเนี่ย คือ มาดของผู้ชายคนนั้นที่จะใช้สำหรับเจ้า Seduction in Black ตัวนี้คือก็จะนึกไปถึงผู้ชายที่แบบ แต่งตัวที่แบบว่าดูแบบ จะพูดไงดี จะแบบสบายๆก็ได้ หรือจะเป็นทางการแบบ ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กที่แบบเนียบๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบ ไว้เครานิดๆอะไรเงี้ย ประมาณแบบอย่างเงี้ยครับ <laughs> แต่อาจจะไม่ใช่หน้าอย่างนี้ แต่อาจจะแบบว่า ผู้ชายที่แบบว่า แต่งตัวเนี้ยบแต่ไว้หนวดไว้เคราหน่อย เพราะว่าอย่างที่ผมรู้สึกคือผมรู้สึกว่า Seduction in Black เนี่ยมันให้ความรู้สึกของ แนว dark dark เข้มๆอะไรเงี้ยครับ เหมาะกับผู้ชายที่แบบถึงแม้จะผิวขาวแต่ก็มีความแบบเข้มๆ สไตล์แบบมาร์แบบเนียบๆอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถ้าจะ ถ้าจะให้นึกถึงว่า มันเหมาะกับผู้ชายในลุคที่แบบสบายๆได้ไหม มันก็ได้อีกเหมือนกัน อาจจะแบบใส่เสื้อเสื้อยืดโปโล แบบง่ายๆสบายๆ อาจจะเป็นเสื้อออกในแนวที่แบบ earth tone หน่อย หรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวก็ยังได้อะไรเงี้ยครับ กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ เมื่อใส่น้ำหอมกลิ่นของ Seduction in Black เข้าไปเนี่ยก็ยังให้ความรู้สึกที่แบบ อืม ได้เหมือนกัน คือ ผมว่ามันได้หมดเนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าในระหว่างวันใช้ได้ไหม ก็ได้นะ โอเคอยู่ แต่อาจจะต้องอยู่ในห้องแอร์สักหน่อย <laughs> นั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งทำงานอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนใช้ได้ไหม ก็คิดว่าได้ แต่ผมไม่รู้ว่าเคมีของแต่ละคนอาจจะ เมื่อไปบวกกับน้ำหอมกลิ่นแนว dark ๆแล้วเนี่ย มันอาจจะให้ความรู้สึกที่มันอบอวลและมันแน่นจนเกินไป จนบางทีเนี่ยเป็นความอึดอัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ต้องลองกันไปเนาะ อย่างผมในส่วนตัวเนี่ย ผมเคยใช้อีกตัวหนึ่งของ Armani Code ตัวที่เป็น Profumo ตัวนั้น หน้าร้อนไม่รอดครับ อันนั้นแน่นมาก แล้วก็ กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นเข้มๆของมันเนี่ย มันกลับกลายเป็นกลิ่นที่ออกแบบเจเน็ตเขียว <laughs> กลิ่นแบบเขียวๆ ซึ่งรู้สึกแบบใช้แล้วไม่มั่นใจอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับ Seduction in Black นี่คือ พอดีว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนเนาะ แต่อากาศก็มีความอบอ้าวหน่อยๆ ผมว่าก็ยัง ยังรอดอยู่ ก็ยังใช้ได้ ก็เอาเป็นว่านะ ก็ลอง ลองไปดูด้วยผิวของตัวเองเนาะ ลองหาโอกาส ลองหามันมาใช้ดูเนาะ เดี๋ยวเราจะว่าในเรื่องของอื่นๆต่อสำหรับเจ้า Seduction in Black อ่ะครับผม แล้วก็เท่าที่เราจะทราบกันเนี่ย คือใน ในรุ่นของ Seduction in Black ของ Antonio Banderas เนี่ยครับ คือกลิ่นของเขาจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับน้ำหอมของดีไซเนอร์แบรนด์ชื่อดังตัวหนึ่ง นั่นคือ Giorgio Armani Code นั่นเอง ไอตัวที่เป็นขวดแบบทรง ทรงกระบอก เป็นแบบเหมือนนาฬิกาทรายหน่อยๆเนาะ คือมันจะเว้าๆ ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ต คิดว่าแต่คน ผมคิดว่าคนที่ใช้น้ำหอมอยู่แล้วเนี่ย จะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับ Giorgio Armani Code คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความ มีความแน่นๆ กลิ่นออกเซ็กซี่ เซ็กซี่หน่อยๆครับผมครับ ซึ่ง Seduction in Black เนี่ย จะถือว่าเป็นการถอดรหัสของ Armani Code มาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่มีความเชื่อม เชื่อมโยงถึงกันเนาะ จะเป็นความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ก็แล้วแต่ผู้ใช้ที่จะกำหนดมันเองว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนกันอย่างไร เพราะว่าน้ำหอมหลายๆตัวอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ย บางคนบอกว่ามันเหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งอีกรุ่นหนึ่งครับ แต่บางคนที่ใช้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนกัน มันต่างกันออกไปอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ใน ในส่วนผสมของ อ่า Antonio Banderas Seduction in Black ตัวเนี้ย มันมีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบแนวแบบสดชื่นสดชื่นของแนว เอ่อ เบอร์กามอตหรือมะกรูดเนาะ กับพวก เอ่อ Black Currant อ่า เป็นพวกองุ่นแห้งอะไรเงี้ยครับ ลูกเกดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือช่วง top note ของเขา มันก็จะให้อารมณ์แบบความออกแนวแบบเกรปฟรุตหน่อย ออกแนวสดชื่นสดชื่น สะอาดสะอาดอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็พอมาถึงกลิ่นกลางๆของเขา มันก็จะเป็นพวก อ่า เป็นพวกแบบอารมณ์แบบเครื่อง เครื่องเทศ จันหอมอะไรเงี้ยครับ อืม ก็คือจะอารมณ์แบบประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับ คือมันจะให้กลิ่นของแบบอารมณ์แบบแน่นๆ อวนๆหน่อยของพวกนะ อย่างที่เรารู้กันคือส่วนผสมของน้ำหอมที่เป็นพวกแบบเครื่องเทศ พวกไม้จันหอมอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นแนวที่แบบว่าให้ ให้ความรู้สึกของความเป็นแบบผู้ชายผู้ชาย คือในน้ำ ในส่วนผสมของน้ำหอมผู้ชายนะ มันจะมีส่วนผสมของพวกเนี้ย พวกนัทแม็ก อ่า พวก อ่า ลูกจันทร์อะไรเงี้ยครับ หรือไม้จันหอมอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีแบบพวกเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นหนึ่งในส่วนส่วนผสมของของเขาเนี่ยเนี่ยคือเท่าที่ผมไปดูมานะ ดูมาในส่วนผสมในใน Fragrantica เนี่ยคือจะมีพวก เอ่อรากผักชีเนาะซึ่งเขาเอามาสกัดเป็นส่วนผสมของเจ้า Seduction in Black ตัวเนี้ยคือมันมันให้ความรู้สึกที่แบบ เออ มันให้ความรู้สึกความเป็นชาย <laughs> เนาะอะไรอารมณ์เนี้ย ทีนี้มาถึงช่วง อ่า base note ของเขา base note ของเขาก็จะเป็นแนวแบบพวก amber เนาะแนวซีด้าเนาะไม้ซีด้าต่างๆอ่ามีความเป็นแนวมัสหรือ musky ที่ให้ความติดทนนานของน้ำหอมที่มันให้มันจะให้ความตราตรึงแบบกับผิวของผู้ใช้อย่างเงี้ยครับให้มันอยู่แบบอบอวลยิงยาวไปอีกอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวถ้าถามผมว่า Seduction in Black ตัวเนี้ยกลิ่นมีความละม้ายคล้ายคลึงหรือเหมือนกับเจ้า Armani Code ไหม อืมเดี๋ยวให้รถไปก่อน โดยส่วนตัวผมว่าเท่าที่ผมเคยจากประสบการณ์เคยลองใช้อ่าเคยได้ vial ขนาดทดลองมาของ Armani Code แล้วก็เคยสั่งแบบแบ่งขายมานะครับสำหรับ Armani Code ผมก็ว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่เนาะคือบางห้วงคือผมรู้สึกถึง Armani Code ตลอด คือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แต่ทีเนี้ยถ้ามองถึงความ ความเข้าถึงง่าย ความใช้ง่าย หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ การเป็นเจ้าของง่ายเองก็ตามเนี่ย ผมมองว่าสำหรับเจ้า Seduction in Black ตัวเนี้ยของ Antonio Banderas เนี่ย น่าสนใจมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครที่อ่าข้องแวะหรือว่าเวียนว่าย <laughs> อยู่ในวงการน้ำหอมนะครับ ถ้าเกิดเรารู้จักสถานที่ซื้อ เรารู้ว่าเราจะซื้อมันที่ไหน เราจะหามันได้ที่ไหนในราคาที่แบบว่าโอเคมากๆอะไรเงี้ยครับ คือจะรู้เลยว่าเจ้า Antonio Banderas ตัวเนี้ยครับ ราคาไม่แพงเลยนะ ในขณะที่ Armani Code เนี่ย ราคาเขาจะสูงหน่อยนะครับ แม้กระทั่งตามแหล่งที่เชื่อถือได้เองก็ตาม ราคาก็ยังมีความต้องเอื้อมแตะหน่อยนะครับ ในขณะที่ Seduction เนี่ยแค่ย่อๆ <laughs> ก็เป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ ก็ทีนี้เท่าที่ผมได้มาได้มาเมื่ออ่าวันศุกร์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ก็ลองใช้มาตั้งแต่วันศุกร์เลย แล้วก็เมื่อวันเสาร์ก็เต็มๆวัน วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ได้ใช้ ก็รู้สึกว่ามันโอเคครับ โอเคมากๆ โอเคตรงที่ว่ามันคุ้มค่ากับราคา แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของกลิ่น performance ของกลิ่นหลายๆอย่างคือมันทำให้รู้สึกว่า เออ มีไว้ก็ดีนะ เพราะว่ามันคุ้มค่าครับ อย่างที่ผมบอกเอ่อความติดทนนาน ความกระจายตัว โอเคเลย ในช่วงห้วงแรกๆ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกๆ เนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไร projection ของมันเนี่ย การกระจายตัวของกลิ่นเองก็ตามเนี่ยทำได้ดีมากนะ และทีนี้ถ้าเราจะมาพูดกันในเรื่องของความติดทนนาน เมื่อกี้คือความกระจายตัวไปแล้ว ที่ผมบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกเนี่ย อ๋อ กลิ่นมีความกระจายตัวได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็พอไปในช่วงสักไปเรื่อยๆครับ ในเรื่องความติดทนนาน ในเรื่องของ longevity เนี่ย คือโอเคเลยครับ คือทำได้ดีเลยแหละ ใน ในฐานะที่มันเป็น Eau de Toilette แต่การกระจายตัวและการติดทนนานเนี่ย ผมถือว่า Seduction in Black ตัวเนี้ยไม่ขี้เหร่เลย ก็คือมันอยู่แล้วมันผิวผมเนี่ยอยู่ได้ยาวๆไปเลย ประมาณ หก หก ชั่วโมงประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย หลังจาก หก ชั่วโมงไปแล้วลองมาดมดูที่ผิวครับ ก็ยังได้กลิ่นของเขาอยู่ ถือว่า ถือว่าโอเคนะ ก็ในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าหาซื้อยากซื้อง่ายยังไง เพราะเข้าใจว่าบนห้างสรรพสินค้าหรือว่าบนเคาน์เตอร์แบรนด์ไม่น่าจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะต้องมีการสั่งซื้อกัน แต่คิดว่ามันแพร่หลายอยู่หาซื้อง่ายเนาะ แต่อาจจะต้องแบบไปสั่งซื้อ อาจจะไม่มีที่ลอง ไม่มีที่ให้ไปลองกลิ่นดูก่อน หรืออะไรก็ตาม ยังไงก็ถ้าใครมี มีแหล่งหรือรู้แหล่งของเขาครับ ที่จะสามารถไปหาลองก่อนซื้อจริงได้เนี่ย ก็ไปลองดู หรือลองสั่งมาแบ่งขายดูก็ได้ครับ เพราะเท่าที่เห็นดูตามเพจที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย ก็เหมือนกับมี มีให้ลอง อ่า มีแบ่งขายให้เราได้ลองไปสั่งมาซื้อมาใช้ดูก่อน ในปริมาณเล็กๆเนี่ยจะได้รู้ว่ามันโอเคหรือไม่โอเคกับผิวของเรานะครับ ก็เนี่ยครับ วันนี้ก็นำเอา <laughs> Seduction in Black ของ Antonio Banderas มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็นะครับ แล้วก็วันอื่นๆวันต่อไปก็เดี๋ยวจะมีน้ำหอมตัวอื่นๆมาให้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมที่ผมได้รีวิวไปแล้วในรีวิวตัวก่อนที่ว่าเดี๋ยวจะมีการจับรางวัลนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับหนึ่งในจำนวนผู้ Subscribe อ่ารีวิวในช่องทาง YouTube Channel เปเป้ละลายพันธุ์ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการจับฉลากหนึ่งผู้โชคดีนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆครับ เป็นน้ำหอมหนึ่งขวดนะครับ แต่จะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะตอนนี้หาก่อน เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าคนที่จะได้ไปจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็กำลังกำลังมองหาอยู่ว่าน้ำหอมตัวไหนที่มันที่มันเซฟแล้วก็มันใช้ง่ายใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ คืออาจจะเลือกเป็นน้ำหอมที่เป็นแนวยูนิเซ็กซ์ที่แบบว่าเมื่อผู้หญิงได้ไปก็โอเคใช้ได้ ผู้ชายได้ไปก็โอเคใช้ได้อีกเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ ฝากไว้กับบรรยากาศสวยๆแถวๆบ้านผมนี่แหละ ก็จะเห็นทิวภูเขาตรงนู้นเนาะ เป็นจะมีดอยสุเทพอะไรประมาณนี้ครับ เป็นเทือกเขายาวๆไป <laughs> อ่ะนะ เดี๋ยวก็วันนี้ฝากไว้กับบรรยากาศสวยๆ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย